การประกันภัยการขนส่งสินค้าทางทะเล หรือ Marine Cargo Insurance โดยวันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับความคุ้มครอง Clause A B และ C การประกันภัยการขนส่งสินค้าทางทะเลคืออะไร คือการให้ความคุ้มครองสินค้าจากภัยอันตรายและความเสียหาย ในระหว่างการขนส่งโดยทางเรือจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่ง สาเหตุที่ต้องทำประกัน เพราะสินค้ามีความเสี่ยงต่อความเสียหาย และสูญเสียรายได้ในกรณีที่เกิดเหตุที่คาดไม่ถึงสำหรับทุกๆการขนส่งสินค้า 2. เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจและคู่ค้า ซึ่งทำให้เกิดความมั่นใจในการร่วมทำธุรกิจ 3. ลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจ และลดความเสี่ยงภัยของสินค้าหรือทรัพย์สินในระหว่างการขนส่ง โดยความคุ้มครองเงื่อนไขความคุ้มครองมี 3 แบบ ดังนี้ 1. Institute Cargo Clause A ความคุ้มครองแบบ All Risk เป็นความคุ้มครองที่ครอบคลุมที่สุด โดยความเสียหายนั้นจะต้องไม่ตกอยู่ในข้อยกเว้น 2. Institute Cargo Clause B คุ้มครองสาเหตุจากภัยธรรมชาติ เช่น แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ฟ้าผ่า น้ำทะเลซัดสินค้าตกเรือ ความเสียหายจากน้ำทะเล และ 3. Institute Cargo Clause C คุ้มครองความเสียหายจากการระบุภัย เช่น เรือเกิดเพลิงไหม้ ระเบิด เรือจม เรือเกยตื้น เรือชนกัน การเสียสละอันเป็นความเสียหายทั่วไป การโยนสินค้าทิ้งลงทะเล ความคุ้มครองหลัก ข้อกำหนดสำหรับกรมธรรม์ประกันภัยการส่งสินค้าทางทะเล 1. Institute Cargo Clause A เป็นความคุ้มครองที่ครอบคลุมที่สุด โดยให้ความคุ้มครองความเสียหายเนื่องจากภัยธรรมชาติ เช่น ภัยแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ฟ้าผ่า ลมพายุ ภัยจากการกระทำของมนุษย์ เช่น เรือชนกัน เรือเกยตื้น สินค้าได้รับความเสียหายจากการเปียกน้ำฝน การกระทำโดยเจตนาร้ายของบุคคลอื่น การถูกปล้นโดยโจรสลัด สินค้าถูกลักขโมย และความเสียหายต่อทรัพย์สินที่เอาประกันภัยอันเกิดจากภัยอื่นๆ ที่มีสาเหตุจากภายนอกและเกิดขึ้นโดยไม่คาดหมาย เช่น การแตกหัก ร้าว ฉีกขาด การปนเปื้อนกับวัตถุหรือสินค้าอื่น การบุบ การกระเทาะ การเกิดสนิม เป็นต้น 2. Institute Cargo Clause B ความสูญเสียหรือความเสียหายต่อวัตถุที่เอาประกันภัยอย่างสมเหตุสมผลมาจาก ไฟไหม้หรือการระเบิด เรือได้รับการเกย จมหรือล่ม การโดนกันหรือชนกันของเรือกับวัตถุภายนอกอื่นใดนอกเหนือจากน้ำ การขนถ่ายสินค้าณท่าเรือประสบภัย แผ่นดินไหว การระเบิดของภูเขาไฟหรือฟ้าผ่า ความสูญเสียหรือความเสียหายต่อวัตถุที่เอาประกันภัยอันมีสาเหตุมาจาก การเสียสละอันเป็นความเสียหายทั่วไป การโยนทิ้งลงทะเลและการถูกซัดตกเรือ การที่น้ำทะเล หรือน้ำทะเลสาบเข้าไปในเรือ ตู้คอนเทนเนอร์ หรือสถานที่เก็บสินค้า ความเสียหายสิ้นเชิงต่อหีบห่อใดๆ การขนถ่ายลงเรือ และความเสียหายทั่วไป และ 3. Institute Cargo Clause C ความสูญเสียหรือความเสียหายต่อวัตถุที่เอาประกันภัยอย่างสมเหตุสมผลเช่น ไฟไหม้หรือการระเบิด เรือได้รับการเกยตื้น จม หรือล่ม การโดนกันหรือชนกันของเรือกับวัตถุภายนอกอื่นใดนอกจากน้ำ การขนถ่ายสินค้าณท่าเรือประสบภัย ความสูญเสียหรือความเสียหายต่อวัตถุที่เอาประกันภัยอันมีสาเหตุมาจาก การเสียสละเป็นความเสียหายทั่วไป การโยนทิ้งลงทะเล ความเสียหายทั่วไป เรือโดนกันปิดทั้งสองฝ่าย เป็นต้น สำหรับเบี้ยประกันภัย โดยค่าเบี้ยประกันภัยอาจจะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับประเภทสินค้า การหีบห่อ เส้นทางการขนส่ง จำนวนเงินเอาประกัน และประเภทความคุ้มครอง